Yeah. Ayaz. Ayon. We got another one.
My girl, my girl, my girl. Yeah. And I'm so proud to call you my girl, my girl, my girl, my girl.
Yeah.
Yeah. And I'm so proud to call you my
Yeah. What up, ma? I love the way you play your part. You not the mother girls. It's different when I approach you. I'm not the mother guys. It's different when I hold you. Like a don.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ My Girl
สปีกให้ตรงสเปคเย้
ใช่แล้วนะ เป็นรายการนะเดียวที่ทำให้คุณผู้ชมนะ ได้ทำความรู้จักกับสาวสวยสาวน่ารัก ที่สำคัญนอกจากจะทำความรู้จักแล้ว เปิดโอกาสให้ทดสอบฝีปากด้วย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองมาเชิญดีกว่า
เชิญเลยละกัน
My Girl อะไร
ไปดู VTR ก่อน
วิดีโอดู VTR ก่อนเพื่อจะได้
เดี๋ยวนี้ไฮโซมี VTR ตลอด
โอ้ลืมไปเลยนะ เดี๋ยวไปดู VTR ค่ะ เพื่อที่จะได้รู้จักกับสาวน้อยคนนี้มากยิ่งขึ้นค่ะ
น้องเดมี่สาวน้อยแสนสวยผู้มีสโลแกนประจำตัวเองว่าพูดเก่งยิ้มง่ายน่ารักขี้เล่นเป็นกันเอง แถมทั้งภายนอกภายในน้องเดมี่ยังเต็มไปด้วยความเข้มแข็ง อยากรู้อยากลอง เธอจึงเดินเข้าสู่เวทีการประกวดตั้งแต่ตอนเล็กๆ กับการประกวด Miss Teen Thailand 2012 จนประสบความสำเร็จได้รับตำแหน่งชนะเลิศ Asian Presenter Thailand 2013 เป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวด Miss Southeast Asian Beauty 2013 พอเข้าสู่ชีวิตมหาวิทยาลัย น้องเดมี่ยังถูกคะยั้นคะยอจากเพื่อนๆ ให้ประกวดดาวคณะนิเทศศาสตร์ คณะที่เธอเลือกเพื่อจะได้เรียนรู้ด้านศิลปะการแสดงสิ่งที่เธอชอบ และความฝันของเธอก็ได้เริ่มต้นสู่ความสำเร็จ เมื่อน้องเดมี่ได้รับการคัดเลือกเป็นนักแสดงในละครช่อง 3 แต่ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่เธอหลงใหลในการเป็นดีไซเนอร์ออกแบบเสื้อผ้า น้องเดมี่ My Girl ของเราจึงมาตามหาหนุ่มๆที่ยอมมาเป็นแบบให้เธอได้ออกแบบเสื้อผ้าสำหรับผู้ชายที่มีจิตใจชอบไม้ป่าเดียวกัน
คือโบนัสได้ยินอย่างที่เต้ได้ยินไหม
ได้ยินแล้วก็
สำหรับหนุ่มที่มีหัวใจชอบไม้ป่าเดียวกัน
อยากได้เป็นสไตล์นั้นมาเป็นแบบในการ
เป็นแบบแต่ต้องเอาไม้ป่า
แรงบันดาลใจออกแบบเสื้อผ้า
แต่ต้องไม้ป่าเดียวกัน
คือจะต้องเป็นแบบแต๋วๆนิดนึง
ด้วยเหรอ นิดนึงเหรอหรือยังไงเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราถามเจ้าตัวกันดีกว่านะขอเชิญพบกับน้องเดมี่ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ น้องจะแดนแล้วจ้ะค่ะน้องเดมี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัส
โอ ฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะน้องเดมี่ช่วยแนะนำ
เออ
ค่ะ
ตัวเองนิดหนึ่งได้ไหมว่าชื่ออะไรอะไรยังไง
อ๋อได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเดมี่นะคะมลติมาบุญสันค่ะ
ค่ะ
อายุ 18 ปี
ค่ะ
อ
ไอ้
ค่ะ เรียนืที่มรังสิตนะคะคณะนิเทศศาสตร์ค่ะ
ม อ
อื ม
มยังเป็นละอ่อนน้อยอยู่เออ
ค่ะ ค่ะเรียกได้ว่าโอ
อ่ะ
ค่ะ
้ยยังอายุแค่18เองอ่ะ
ใช่
เกือบละใกล้เกือบรอบพี่ละจริงๆ
เออเจ้เราสองคนดูแก่ไปเลยว่ะ
ค่ะ
เออ
อ่ะน้องเดมี่ตอนนี้เรียนอยู่ที่ม
ไม่นะค่ะ มรังสิตค่ะค่ะ
รังสิต ค่ะคณะ
เรียนนิเทศใช่ไหม
นิเทศศาสตร์ค่ะ
นิเทศศาสตร์
เห็นว่าเป็นดาวนิเทศด้วยเอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อื
อเราได้ลงประกวดดาวมหาลัยหรือด้วยเปล่า
ม
ก็คือแต่ละคณะค่ะจะมีตัวแทน
ค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
คืออย่างเดมี่เนี่ยก็เป็นตัวแทนของคณะนิเทศ
ของคณะ
อือ
ใช่
นิเทศ
หือ
ค่ะ แล้วก็ไปประกวดของมหาลัยด้วย
ค่ะ ก็คือเขาตอนแรกเขาจะประกวดเริ่มต้นเนี่ยจากของคณะตัวเอง
อืม
ใช่
ก่อน
เป็นดาว
ค่ะ
พอคณะ
คณะก่อน
ดาวคณะเสร็จปุ๊บก็จะเป็นดาวมหาลัย
ดาวมหา
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ลัย
ก็ได้ตำแหน่งขวัญใจ
ขวัญใจ
คะแนนโหวต
อืม
มหาชนโอ
ใช่ค่ะ
อ
้
แต่ไม่ได้ตำแหน่งนะ
ืม
<laughs>
เออก็
ไม่ได้เป็นดาวมหาลัย
เลิศนะคือคนโหวตไงเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ขวัญใจมหาชนงี้
แล้วเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งเมื่อกี้นี้ VTR พี่ข้องใจมากเลยไม้ป่าเดียวกันนี่คืออะไรช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมว่า
ค่ะ
เออ
สิ่งที่เดมี่ต้องการคืออะไรคือยังไง
อ่านะก็ประมาณว่าอยากจะออกแบบเสื้อผ้าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ให้ตรงกับแนวไม่ป่านเนี่ยก็คือประมาณว่าคนที่ชอบเพศเดียวกัน
ออกคือประมาณว่าเนียบๆบูติกบูติกอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ค่ะใช่ประมาณนั้น
อ๋อเป็นแบบ metrosexual เออ
ใช่ค่ะ
เออ
ประมาณนั้นเป็นพวกแบบสำอางสำอางเป็นผู้ชายแบบ
เอ้ถ้าชอบแล้ว
หนึ่ง
แต่งตัวจัด
ถ้าชอบในเรื่องของแฟชั่นแล้วเรามาเรียนด้านนิเทศเนี่ย
ค่ะ ก็
มันสอดมันไม่ค่อยสอดคล้องกันเท่าไหร่เนาะ
ไม่สอดคล้องคือประมาณว่าอย่างตัวเดมี่เนี่ยคือทำงานทางด้านวงการบันเทิงแล้วคือถ้าสมมติว่าเดมี่ไปเรียนคณะของพวกดีไซน์พวกออกแบบอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือจะไม่มีเวลาเพราะว่าคืองานมันต้อง
ค่ะ ค่ะ ออกแบบค่ะ
เอองาน
เยอะมาก
มันงานเยอะว่าต้อง
เยอะงานเยอะ
คือ
บอกว่าต้องทำ
ต้องส่ง
ใช่
แฟชั่นต้องอะไรอย่าง
งาน
ประมาณนั้นนะคะ
เงี้ยต้องส่งงานต้องตัดเย็บ
เออ
ก็เลยเรียนในทางที่จะทำงานดีกว่า
อ
อ๋
แต่ก็
ืม
อ
ยังเคยฝันว่าอยากจะเรียนอยู่อยาก
ก็
อืมก็คือ
จะเรียน
อย่างนี้มันก็จะมีนะเป็นแบบคอร์สระยะสั้นแบบแป๊บ
ชอบ
ค่ะใช
มี
แป๊บแป๊บ่แป๊บอะไรอย่างงี้
เป็นระบบเรียนสอนตัดเย็บอะไรอ่
อืม
ใช่ค่ะ
ามีก็ไปหาเพิ่มเติมได้
จริงๆก็ ชอบวาดรูปอะค่ะแต่ว่าคือก็ยังไม่เคยได้เรียนออกแบบจริงๆจังๆแต่ก็ชอบวาดรูปอะไรอยู่
อืม
ชอบวาดรูปก็มีแบบว่าวาดรูปเล่นไปเล่น
อืม
ใช่
มามีไหมตอนเด็กๆเอาเสื้อผ้ามาตัดเล่นด้วยความเป็น
อ่า
นะตัดเย็บตัดเย็บมีไหม
ดีไซเนอร์ไงตัดเล่นแล้วมาเย็บเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยมันมีบ้างไหมที่เราทำอย่างงี้
ตัดเย็บเอง ก็มีค่ะมี
อื
อืม
ม
ถามนิดนึงว่าตอนแรกที่เริ่มประกวดเวทีแรกนั่นตอนนั้น
ค่ะ
ค่ะ
อายุเท่าไหร่
ตอนม .4 อะค่ะตอนประมาณม
โอ้
.4
ม.4 นี้อายุ15
15
ประมาณ 15 16
16
อ่า
ใช่ค่ะ
15 16
เริ่มต้นเข้ามายังไงใครชักชวนหรือว่าคิดเองอยากเองคุณ
คุณแม่
คุณแม่เป็นเจดัน
แม่
ค่ะ
เป็นมาดามดันช่วง
เออคุณแม่เป็นมาดาม
คือ
นี้
มาดามดัน
ตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยจะอะไรเท่าไหร่
แล้วคุณแม่หลอกล่อยังไงบอกว่าเดี๋ยวซื้อขนมให้ลูกหรือตุ๊กตาไปคุณแม่หลอกล่อยังไง
เออ
ก็
คือตอนนั้น
ไม่รู้เรื่องคือคุณแม่ส่งลูกเข้าไปเลยก็
ก็คือประมาณว่าส่งรูปเข้าไปประกวด
อ๋อ มัดมือชก
<laughs> ประมาณนั้นนะคะ
เอาส่งรูปไปคัดจากรูปก่อนแล้วก็
เออ
ใช
พอถึงเว่ลารอบที่ต้องตัดสินเข้ารอบอะไรท้ายๆต้องเจอตัวจริง
ใช่ค่ะประมาณ
อืม
ก็เหมือนว่าหลอกเดี๋ยวพาไปกินขนมอะไรอย่างนี้เลยหรือเปล่าแล้ว
นั้น
บ้าก็ต้องมีการแต่งตัวเต็มตัวแหม
พาไป อ้าวก็ไม่แน่ไง
แล้วเรารู้สึกเป็นไงคุณแม่ส่งไปดีใจไหมหรือว่า
ก็
อายหรือว่ายังไง
ตอนนั้น
คือ ประมาณว่าตอนนั้นยังไม่ค่อยอยากจะทำงานอะไรพวกนี้เท่าไหร่คือ
คือไม่ชอบทางด้านนี้
อืม
ใช่คือ
ตอนเด็กๆเรายังไม่คิด
ขนาดไม่ชอบนะดูท่าโพส
ประมาณนั้นค่ะ
นะ
เออขนาดไม่ชอบท่าโพสแน่น
อัน
<laughs> คุณแม่ train มา
ไม่
เออ
ดี ค่ะเป็น
ดูนี่ไม่ชอบไม่
แหม
ไงคะ
ชอบเออ
เอ้ยค่ะ
ค่ะยังไงคะ
ก็คือคุณแม่ก็ส่งเข้าไปเลยเวทีนั้นเป็นเวทีGossip
ค่ะ
Girl ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
คือนานมากนานมากแล้วก็อยู่ๆก็เข้ารอบ20คน
Gossip Girl จ้ะ
อืม
เฉยเลยก็งงเหมือนกันว่าเข้าได้เขาตอนนี้คือยังเด็กๆยังไม่รู้
ไม่รู้เรื่อง
ด้วยความที่เด็กไม่รู้
เรื่องอะค่ะ
เออ
เรื่องและด้วยความที่รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้โฟกัสอะไรมากแล้ว
เออไม่ได้
ใช่ใช่
ก็ทำไปตามมีตามเกิดอะไร
ตั้งใจมาก
ใช่ค่ะ
อย่างงี้
อืม
อยู่ๆก็เข้ารอบ
แล้วผลเป็นยังไงบ้าง
ก็เข้ารอบ 20 คนก็ได้ไปเก็บตัวกับคนที่เข้ารอบเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คะก็ได้ประกวดชิงชนะเลิศแต่ว่าไม่ได้เข้ารอบลึก
ไม่
อ
ได้ค่อยรอบลึ
ื
ๆเรื่องประ
กๆแ
ม
สบการณ์ยังน้อยด้วย
ล้วเริ่มเวทีแรกเนี่ยมันทำให้เราเริ่มชอบการประกวดแล้วหรือยังหรืออะไรคือเริ่มชอบตั้งแต่ตอนนั้นเลยเพราะ
ชอบ ใช่ค่ะเริ่มชอบเริ่มสนุกค่ะเพราะได้เพื่อนด้วย
อ
ได้เพื่อนืได้ประสบการณ์
อ๋อได้ สังคมเพิ่มขึ้น
ม
ใช่ค่ะก็สนุก
แล้วเวทีที่สองต่อจาก Gossip Girl เนี่ยเป็นเวทีอะไร
อืม มันนานมากแล้วนะน่าจะเป็นแล้วก็เว้นช่วงระยะไปเลยอะค่ะ
ค่ะ
คือส่วนมากคือประกวดเนี้ยคือเราจะมีโปรไฟล์
ค่ะ
คือก็จะติดต่องานแบบเรียกงานเข้ามาทำแบบถ่ายแบบอย่างถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมอืม
ค่ะ
อืม
แล้วพอหลังจากนั้นก็มีคนถามว่าไปประกวดมิทีนไหมก็เลยลองดูอะค่ะ
อืม
อันนี้คือคุณแม่บังคับอีกไหมหรือว่าเราสมัครใจโอเคไปพี่หนูไป
ค่ะ
คือตอนนั้นคือมิทีนมันก็ดังอะค่ะใช่ปะคือมัน
เอง
อืมเป็นเวทีระดับ
ดังอยู่แล้ว
ค่ะ
ประเทศ
ใช่คือก็อยากลองดูเพราะว่ามันเป็นวัยที่แบบใสๆอย่างนั้นไม่น่า
ไว้
อืม
เครียดมากอะไรอย่างเงี้ยก็ลองไปประกวดดูอะค่ะก็
ใสๆ
คือประมาณ2,000คนก็คิดดูว่าจะเข้ารอบไหมเพราะว่ามันคือคนมันเยอะมาก
อืม ใช่ใช่ใช่
ตอนนั้นมีความมั่นใจตัวเองสูงไหมแบบว่าไม่เลย
ไม่ คือแต่ละคนคือเขาจัดชุดนางรำอะไรไปโชว์ความสามารถแล้วคือตอนนั้นคือหนูเป็นแค่ชุดธรรมดาเสื้อยืด
อ่า
อ๋อ
กระโปรงธรรมดามากหน้าเนื้อไม่ค่อยได้แต่งคือแบบ
อ๋อ
อ่า
เขาไม่หวังแล้วอะ
คนอื่นเขามีโมจัดมาเต็มอ่า
เขามีบอกว่าจัดเต็มแค่วันวันพี่เชื่อว่าเด็กสมัยนี้ถ้าคือเมื่อก่อนนี้จะไม่ค่อยแต่งหน้ากันแต่สมัย
ใช่
ค่ะ
นี้เรียกว่าเต็ม
ใช่
เดี๋ยวนี้ชุดนักเรียนยังแต่งหน้าเลยวันนี้ไปเดินแถวเซ็นทรัลลาดพร้าวตายละใส่คอนแทคเลนส์วาดคิ้ว
เต็มแต่ชุดเลย แล้วอย่างนี้มันจะต้องมีแบบโชว์แสดงความสามารถ
มีค่ะ
ใช่ไหมแล้วเราโชว์อะไรจ๊ะ
ตอนนั้นคิดอะไรไม่ออกแล้วก็ร้องเพลง
ร้องเพลงวันนั้นร้องเพลงอะไรจำพอจำได้ไหม
อืม
อ่าไม่ได้อะค่ะจำไม่ได้ก็คือมันนานมาก
อ๋อ
คือเป็นคนชอบร้องเพลงอยู่หรอปะหรือว่า
หลายปี ก็คือเป็นคนที่ชอบอะไรแล้วแต่ว่าคือมันไม่สุดอะค่ะคือชอบไปเรื่อยอย่าง
ก็ชอบอันนี้เปลี่ยนไป
ทำได้หลายอย่าง
ใช่
เรื่อยๆ
ทำได้หลาย
ประมาณนั้นใช่แต่
อะไรอย่างเงี้ยไม่ถึง
อย่าง
ว่าก็ไม่ได้สุดใช่ก็อย่างเล่นกีตาร์เล่นเบส
กับว่าสุดขีดอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เล่นด้วยเหรอ
อืม
เล่นเคยมีวงดนตรีตอนมปลายอะค่ะเป็นมือเบสแล้วก็แต่คือเล่นไม่ได้สุดอะค่ะคือยังเป็น
อืม อ๋อไฮโซ
ค่ะก็เล่นเล่น
คอร์ดใช่
อยากเล่นก็เล่นเออ
ใช่ประมาณนั้น
ก็ไม่ได้จริงจังขนาดว่าฉันจะต้องเป็นมือเบสระดับโลกอะไร
อารมณ์
อ่
อารมณ์เหมือน
อย่างงี้
า
พี่นะพี่ชอบทำหลายอย่างทำทุกอย่างเลยแต่
ค่ะ
แต่ไม่ได้ดี
ว่าก็ไม่สุด
อ๋อ
สักอย่าง
สักอย่างเออคือดีนะแต่ไม่ดีที่สุด
ประมาณนั้น
อ๋อ
เออ
ค่ะ
ไม่เหมือนเจ้เลยเจ้ทำทุกอย่างไม่ดีสักอย่างเลยอ่ะ
เจ๊ทำอะไรก็ไม่ได้เล่นเกมเจ๊ก็แพ้
จริงๆเออ
เออ
ย้ำนะอย่าให้ฉันชนะเธอเมื่อไหร่นะ
อ่ะแล้วพอเวทีมิสทีนได้รางวัลอะไรมาไหมคะ
อ่ะต่อต่อต่อ
มิตที่นะคะก็ไม่ได้
ค่ะ
อืม
รางวัลอะไรเลยก็อย่างนั้นก็ได้ประสบการณ์นะคะ
ได้ประสบการณ์
ได้
ค่ะ
ได้ถึงรอบเข้ารอบ
เพื่อน
ได้เก็บ
สุดท้ายไหม
ถ้าได้เ
ตัวไหม
ได้เก็บตัวหรือเปล่า
ขาเก็บตัวที่กระบี่อะค่ะ
ค่ะ
ได้ไปไหม
ไปค่ะเขา 50
อ๋อได้ไปเก็บตัว
อืม
คน
ก็ถือซะว่าเจ๊
ก็เก่งแล้วนะ
เคยคิดนะว่าตอนสมัยตอนเด็กๆอ่ะ มีความรู้สึกฉันอยากไปประกวดเพราะอะไรอุ้ยเขาพาไปเที่ยวด้วยอ่ะอยากไงที่บ้านพาไป
คือตอนนั้น
อยากไปเชียงใหม่อยากไปภูเก็ตอะไรอย่างงี้
เออเก็บตัวอย่างนี้โบกมือบ๊ายบายใส่กล้องอย่างนี้
เออหาเรื่องอยากเที่ยว
เอออ่ะพอหลังจากมิสทีนมาปุ๊บ
ก็เป็นมิสอาเซียนนะคะพรี
มิส
ค่ะ
เซนเตอร์
อาเซียน
อันนี้ได้รางวัลถูกไหม
ใช่ ได้รางวัลที่หนึ่งค่ะก็เป็นตัวแทนประเทศไทย
ได้ที่หนึ่งเลย อื
ค่ะไป
อืม
ม
ประกวดอีกระดับหนึ่ง
ไปประกวดก็เป็น
ใช่
Southeast Asian Beauty Pageant อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างประสบการณ์ในเมืองไทยกับต่างประเทศมันต่างกัน
อืม
คือตอนนั้นคือประกวดคือต่างประเทศนะคะมาประกวดที่ประเทศไทย
ขนาดไหน
ค่ะ
คือเราเป็นเจ้าภาพ
อ๋อเรา
เราเป็นเจ้าภาพ
ใช่แล้วคือ
ก็โชคดีเลย
ก็ถามว่าสนุกไหมมันก็สนุกแต่เรื่องคือต่างประเทศเขาพูดภาษาอังกฤษใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะแล้วเป็นไงบ้าง
ก็แบบ <laughs> ก็ภาษาบงภาษาใบ้อะไรภาษาไหนไม่ได้ก็ภาษาใบ้ภาษามืออะไร
เรา อ๋
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะ
อ
ก็มั่วกันไปก็สนุกดี
ก็อืมแล้วเราประกวดแล้วเป็นไงบ้าง
แต่ว่า อ่า
ก็สนุกอะค่ะก็ได้เก็บตัวในประเทศไทยนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ปีนั้นประเทศอะไรได้ที่หนึ่ง
ก็ไปเที่ยวไปอะไร อ่าฟิลิปปินส์ค่ะเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะประเทศไทยประเทศไทยแต่คือปรากฏประมาณว่าเป็นสองคนนะคะประเทศไทยจะมีตัวแทนสองคนใช่ค่ะ
เอาไปสองคนต่อสองคน
อ๋อ
มีประเทศไทยก็คือเดมี่ค่ะแล้วก็อีกคนนึงใช่
มิสอาเซียนใช่ไหม ตอนนี้เขาตอนนี้มิสอาเซียน
อ๋อแล้วก็เพื่อนเดมี่ได้
ค่ะ
ปัจจุบันนี้มิสอาเซียนก็ประกวดอยู่แสดงว่าประกวดของปีที่แล้วหรือเปล่าก่อนปีหน้านั้น
ใช่ค่ะ
อื
ของปีที่แล้ว
ใช่ของหนูของปีที่แล้ว
ม
อ๋อตอนนี้เห็นเขากำลังประกวดกันอยู่เลย
ค่ะ
นะน่าจะปัจจุบันนี้ที่เชียงราย
อืม อื
หนูเชียงรายใช่
ม
ใช่เจ๊ส่งเด็กเจ๊ไปสองคน
เป็นไงบ้าง
โอ้ย
ทำไมเสียงเหนื่อยใจขนาดนั้นนะ
ค่อยเมาส์หลังไหม
และเห็นบอกว่าอะไรได้ไปเล่นละคร
เออ
เล่นละครเรื่องอะไรคะ
อันนี้ขออุบไว้ก่อนได้ไหม
อ๋อยังไม่ on
นะเป็นความลับ
มันยังไม่ออนใช่
ยังไม่ on อ๋
ยังไม่ on air แต่ว่า
ค่ะ ใช่
อ
on air ก็คือปิดกับปีหน้าหรือว่ายังไงน่าจะประมาณ
แต่ว่า น่าคือ ช่วงนี้คือกำลัง fitting ชุดอยู่อะค่ะก็ได้วางบท
fitting
บทประมาณ
แล้ว
บทประมาณเป็นยังไง
บอกได้ไหม
ได้เล่น
เป็นตัวประมาณไหน
นิดนึง
เป็นนางร้ายค่ะ
เอ้ย
อ๋อ ถือว่าเด่นนะ
นี่นี่นี่ถือว่าบอกว่าเป็นครั้งแรกเล่นเป็นนางร้ายนี่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ง่ายเลยนะ
ถือเป็นบทเด่นนะ อ๋อกระโดดมาเลย
ไม่ง่าย
เพราะมันต้องใช้
ถ้าเป็นเจนี่ไปเข็นผลไม้ขายเออเข็นผ่านไปผ่านมานะ
ไม่ง่าย
แกก็เป็นคนซื้อแหละโบนัส นะ
ไหนลองเล่นให้ดูอ่ะเล่นบทไลฟ์
โอ๊ย
ถ้ามาบทละลาย
กับเจ้ เล่นบทไลฟ์กับเจ้
กับฉันเหรอ
นี่
โอ๊
ได้ถ่ายยังได้ถ่ายยัง
ย ยังเลยค่ะ
ลองดู
ลองเลยเหรอ
ลอง
ไปเรียนมาบ้างยังไปเรียน
ฉันเป็นนางเอกฉันเป็นนาง
ยังเลยค่ะ
ยังเลย
มาเถอะ
คือแค่วางว่าเนี่ยได้เล่นเป็นนางร้ายแล้วก็คือนางร้ายยังไงคือนางร้ายเป็นคุณหนูคุณหนู
อืม
อืม
นางร้ายวันนี้เป็นดาวมหาลัย
เอออ่ะลองไลฟ์ใส่เจ้เพราะอีเจ้ก็ไลฟ์พอกัน
บ้าเหรอฉันเป็นนางเอก
ตายแล้ว
คือน้องไลฟ์ในจออีเจ้นางเอกในจอแต่ไลฟ์ตัวจริง
ตายแล้ว
แรง
อ่ะ
เอาจริงใช่ไหมคะ
เอาประมาณหนึ่งมา
อันนี้พี่ไม่ต้องตีกลับอันนี้เดี๋ยวหนูจนมุม
โอเค
เดี๋ยวหนูตายเดี๋ยวหนูแพ้
โอเคเดี๋ยวฉันนั่งนิ่งๆฟังก็ได้
แอตตี้ใส่เฉย
อ่ะ
เสียงมาไกลเลยเว้ย
ดูตาย เออเออมาเต็ม
ก่อนที่นางจะคิดนางถล่มตาใส่ฉันก่อน
เออ
แล้วนางก็ฉันก็นึกว่านางจะพูดเลยไม่นางกรี๊ดใส่ฉันฉันก็รู้สึกว่าไปแล้ว
กรีดใส่ พยายามแพ้แล้วแต่กรีดใส่แล้ว
ไม่นะพี่แรงกลับหนูก็ตาย
เออ
ฉันตกใจตรงที่ว่าฉันไม่คิดว่านางจะกรี๊ด
คือยังไม่ได้ฟัง
เออ
ฉันคิดว่านางจะด่าเลยไม่
เออ
นางกรี๊ดก่อน
แต่เหมาะนะกรีดได้เสียงแหลมมากอะ
เออเออ
ถ้าเป็นฉันฉันเล่นนางร้ายไม่ฉันกรีดไม่เป็นคิดว่าอะ
เออ แป๊บนึง เอาไลฟ์แบบน้องเขาสิเลียนแบบมาดิ
กรีดไม่เป็นกรีด
ลอง
ไม่ได้เป็นคนกรีดไม่เป็นอ้ากรีดไม่ได้กรีดยังไงวะ
มันต้องลองเค้นเสียจาก
กรีดไม่ได้
กระเพาะ เดี๋ยวก่อน นี่แกอยากเข้าห้องน้ำเปล่าวะ
ไม่กรีดไม่เป็นจริงๆตั้งแต่เกิดมาไม่เคยกรีดเลยอ่ะ
เอาแล้วอีกทีเป็นดาวมหาลัย
เวลาไปเล่นก็เลยไม่เคยกรีดเลยวู้
วู้
อย่างเงี้ย
เฮ้ยอย่างนี้เดียวเอาอย่างนี้เนี่ยเป็นดาวมหาลัยอย่างนี้หนุ่มๆจีบเยอะป้าเป็นดาวคนน้องคณะเอ้ยหนุ่มๆ
ค่ะ เป็นยังไงเป็นยังไงพูดถึงเรื่องหนุ่มบ้าง
ก็มีเข้ามาบ้างค่ะแต่ว่าคือประมาณว่าคือมันเรียนหนักเพราะว่านี่ไม่เรียนสาขาการแสดงค่ะแล้วคือมันต้องทำละครเวที
ค่ะ
ต้องคือแล้วช่วงนี้ก็คือต้องซ้อมละครเวทีของรุ่นพี่ด้วย
อืม
แล้วคือพอหนุ่มๆทักไลน์หรืออะไรมาจีบหนูจะไม่ค่อยตอบ
ไม่แคร์
ไม่ค่อยตอบไม่ค่อยมีเวลาไม่ได้
ไม่แคร์คือตอนนี้สวยเลิกได้พูดเลย
ไม่ใช่ตอนนั้น
ฉันไม่ค่อยมีเวลาพูดคุยต่างหาก
แล้วพูดแล้วหนุ่มๆก็ไปหมดเลยก็ไม่มีใช่ช่วงนี้ก็
ไปหมดเลยก็ไม่มี
เรียน
แล้วสเปคเป็นไงถ้าเป็นหน้าตาไม่เกี่ยวกับนิสัย
เออจะไปก็ เอาแบบว่าครั้งแรกที่เห็นเลยอ่ะคนเนี้ยสะดุดตาฉันรู้สึก
อ๋อเดินผ่านมาแบบนี้ชอบ
อ่า
ว่าฉันต้องหันหลังกลับไปดู
ชอบคนยิ้มน่ารักอะค่ะ
ยิ้มน่ารักต้องมีรัก
ชอบ รอย
ใช่
ยิ้มไหมต้องมีรักยิ้มไหม
ยิ้ม
มีก็ดี
ชอบหนุ่มที่มีรอยยิ้มมีซีเรียสกับสีผิวไหม
ใช่ค่ะเป็นเสน่ห์ ก็
ต้องสูงไหม
สูงค่ะต้องเป็นนักกีฬาชอบนักกีฬานัก
ชอบหนุ่ม
มาเดี๋ยว
บาส
นักกีฬา
เจ้แยกกับเจ้แยกกับเจ้
แป๊บนึงนี่แกจะแย่งกับฉันเหรอ
ค่ะ
เอาสิต้องสูงต้องขาวไหมหรือว่าคล้ำก็ได้
ก็สี แทนก็ได้ค่ะไม่จำเป็นต้อง
แทนก็ได้
แทนขาวแทนดำก็แล้วแต่จะมาแทนแนว
ขาวมาก ค่ะ
ต้องมาหุ่นดีใช่ไหม
ไหนไง
ค่ะหุ่นดี
ต้องหล่อไหม
ก็
นิดนึงเลยเนาะพอไปว่าที่ว่าได้แหมหน้ามาสิวเขินก็คงจะไม่ไหว
ต้องนิดนึงนะ
ก็ไม่ได้ถึงกับสิวเกิดแบบหน้าแบบธรรมดาไม่ถึงว่าต้องหล่ออะไรอย่างเงี้ย
แล้วเอาเป็นว่านี่แค่เล็กๆน้อยๆนะอะไรเนี่ย
เราต้องหล่อต้องหล่อ น้องเขามาน่ารักขนาดนี้มาถามอะไรเซ็ก
คิดว่า คิดว่าสิ่งไหนที่สะดุดตาคนให้หันมามองมีเสน่ห์ที่สุดสำหรับเรา
ซี่ มีเสน่ห์ที่สุด มีเสน่ห์ที่สุด
คิดว่าตรงไหนของเราส่วนไหนของร่างกายของเรา
อ่า รอยยิ้มมั้งนะไม่รู้
ไห
อะไรยิ้มยิ้มยิ้ม
สิ
นยิ้มซิ ยิ้มใส่กล้องรอยยิ้ม
น่ารัก
โอ้ยเขินอะ
ไม่ได้อีกหน่อยไปนั่งลุ้นอะไรเขินได้ไง
เป็นดาราห้ามเขิน
ใช่อย่าไปกลัวเห็นกล้องจิกใส่